สนามบินระนองไม่ใช่ระยองยะลานะครับ ก็มาคุยเรื่องที่ทางพวกเรานะครับ จะไปพบคุณหญิงกันนะครับ ก็ขอประกาศเลยนะครับว่าวันที่1นะครับ วัน ตรุษจีนนะครับ เราจะไปพบคุณหญิงสุดารัตน์นะครับ ที่พักของแกนะครับ อยู่ที่ลาดปลาเค้า60นะครับ ก็ถ้ามีใครนะครับ อยากจะไปกับพี่หมอก็แจ้งชื่อสกุลใต้ไลฟ์นี้นะครับ ก็ถามว่าไปทำไมนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยพี่หมอรณรงค์มา เดือนพฤษภานะครับ เมื่อปี 62 นะครับ ก็จะครบ 2 ปีเต็มละนะครับ ถามว่า เราจะไปทำไมนะครับ ก็มีคนนะครับเสนอมาว่าเราควรจะพบกับ พรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งนะครับ เพื่อให้เขาช่วยนะครับ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราไปพบกับตัว เจ้ากระทรวงนะครับ มา2คนละก็คือหม่อมเต่านะครับ ซึ่งไม่ได้ตอบโต้อะไร นะครับ แล้วก็ไปพบคุณสุชาติถูกไหมฮะคุณสุชาติก็รับปากนะครับว่า จะแก้นะครับตามโมเดลแก ซึ่ง ถ้าตอบว่า มัน เงียบมานะครับ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวามกราเข้ากุมภาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะไปพรรคการเมืองอ่ะแล้ว พรรคการเมืองนั้นกำลังรณรงค์เรื่องนี้ หรือพูดเรื่องนี้ก็อาจจะทำให้ สิ่งที่เราต้องการเนี่ยถูกนำเสนอขึ้นไปเร็วขึ้นนะครับ หรือ เราอาจจะทำอะไรฮะ เราอาจจะ เรียกว่าอะไรดีฮะ เสนอหรือขอความช่วยเหลือนะครับ พี่หมอตั้งใจว่า เราจะทำอะไรฮะ เราจะ เรียกว่าอะไรฮะ เราจะ เข้าชื่อนะครับ เพื่อแก้ไขพระราชบัญญัติเอาเองเลย เราจะได้ร่างว่าเราต้องการเห็น ตัวพระราชบัญญัติประกันสังคมเนี่ยเป็นไงบ้างนะครับ คนที่เข้ามานะครับ1คนแรกนะครับ ก็คือ ตอนนี้พี่หมออยู่ที่ระนองนะครับ แจ้งประกาศนะครับ วันที่1กุมภานะครับ เวลาประมาณ 13 นาฬิกานะครับ วันที่1เวลาบ่ายโมงนะครับ เราจะไปพบกันที่ทำการพรรคคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับ จะเอาข้อเรียกร้องของเราเนี่ย ไปขอความช่วยเหลือจากแกนะครับ ถามว่า ทำไมต้องเป็นพรรคนี้นะครับ เพราะว่าดูแล้วพรรคนี้เนี่ยก็ ทำเรื่องนี้อยู่นะครับทำเรื่องของคนเกษียณ 3,000 บาทนะครับ ซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกัน แล้วก็ที่ผ่านมานะพี่หมอมีนักการเมืองหรือเราพยายามเข้าหานักการเมืองคุณหญิงสุดารัตน์นะครับ เมื่อประมาณเกือบ ปีเศษๆนะครับแกเคยติดต่อพี่หมอมายังไม่เคยเจอกัน งวดนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ที่จะไปหาแกเพื่อให้แกช่วยนะครับ ในเรื่องของตัว เขาเรียกว่าอะไรฮะ เงินบำเหน็จบำนาญชราภาพของเรานะฮะ ก็ ใครสนใจหรือว่าใครจะไปเนี่ยก็แจ้งได้เลยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวพี่หมอจะไปร่างจดหมายนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรฮะ ร่างจดหมาย แล้วก็เอาไปมอบให้แกนะครับแล้วก็ ไปบอกในสิ่งที่พวกเราต้องการกันนะครับในเรื่องของเงินชราภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ เลือกได้บำเหน็จบำนาญถูกไหมฮะมีการกู้เงินสมทบของเรามีการขอคืนบางส่วนนะฮะอันนี้พี่หมอก็อยู่ที่นี่ฮะ ตัว terminal นะครับทางออกประตูนะฮะ gate 2ของระนอง นะฮะก็เลยมาประกาศนะครับว่าถ้าใครอยากจะไปด้วยนะครับก็ให้ลงชื่อสกุลเอาไว้นะครับแล้วพบกันครับในวันตรุษจีนนะครับวันที่1เดือนกุมภาพันธ์65นะครับที่ลาดปลาเค้า60นะครับ รับเงินก้อนออกครับรับเงินก้อนก็เป็นบำเหน็จชราภาพครับคุณประเสริฐ มีใครเสนออะไรไหมฮะก็พิมพ์มาได้นะครับ ก็ คนที่เข้ามาทีหลังนะครับก็สรุปนะครับว่าวันที่1กุมภา จะมีพี่หมอแล้วก็คนที่อยากติดตามไปด้วยทีมงานนะครับไปพบคุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธ์ที่ทำการพรรคแกนะครับที่ พรรคไทยสร้างไทยนะครับ ลาดปลาเค้า60เวลาบ่ายโมงครับ แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปขับรถกลับบ้าน